สวัสดีครับ ผมวิลลี่ครับ วันนี้เรามาพบกับชุดอภิมหาบันลือโลกในรถ Toyota Alphard ครับ กับ Groundzero ชุดใหญ่ครับ เซตนี้เลยครับ สุดยอดลำโพงเสียงใสของ Groundzero ครับ ในรุ่น Plutonium ครับลำโพงงานแข่งขันครับ จัดเต็มแยกชิ้นถึง สอง ชุดครับ คู่หน้าและคู่หลังครับ สุดยอดลำโพงเสียงใสจากเยอรมันครับ มาพร้อมกับแอม Groundzero ในรุ่น Mini Four ครับ และแอม Groundzero ในรุ่น Mini One ครับ ระบบ Bi-Amp ครับ มาพร้อมกับไฮไลท์ของเราครับ processor ของ Groundzero ครับ ในรุ่น สี่ แปด X ครับ ตัวปรับแต่งเสียงครับ และ sub สิบ นิ้วของ Groundzero ครับ ในรุ่น Plutonium ครับ เบสลึกสุดใจครับ ยังไม่พอครับ ยังจัดเต็มถึงหน้าจอ สอง ตัวครับ กับหน้าจอ สิบ นิ้วตรงรุ่นระบบ Android ครับ จอหน้าครับ และจอหลังครับ หน้าจอ สิบ นิ้ว IPS ครับ ติดตั้งตรงคอนโซลกลางครับสำหรับผู้บริหารด้านหลังใช้ครับ จะเจ๋งขนาดไหนครับ เดี๋ยวตามไปชมกันเลยครับ สักครู่เดียว ครับและลำโพง Groundzero Plutonium ก็ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ พร้อมทำฐานเสริมอย่างดีเลยครับ และ Damp Mercury Gold ที่ประตูครับ เพิ่มความแข็งแรงแน่นหนาครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับและตู้สูตรของเราก็ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ sub สิบ นิ้วของ Groundzero ครับในรุ่น Plutonium ครับ พร้อมทำแผงฝัง power amp อย่างดีครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับ ตรงนี้ก็ตำแหน่งติด power amp ของ Groundzero ครับ ติดตั้งซ่อนใต้เบาะครับ งานเนียบนิ่งเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับ ตรงนี้ก็เป็นตำแหน่งติดจอ สิบ นิ้ว Android IPS ครับ ติดตั้งตรงบริเวณคอนโซลกลางครับสำหรับท่านผู้บริหารด้านหลังใช้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับ และคันนี้ก็ใช้คอมในการปรับจูนเสียงด้วยครับ เป็นแบบ Parametric อี คิว ครับ ผ่าน processor ของ Groundzero ครับ ในรุ่น สี่ แปด X ครับ ตัวปรับแต่งเสียงครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันในรถเลยครับ ครับ และตอนนี้เราก็อยู่กับในรถ Toyota Alphard ครับ กับชุดเครื่องเสียง Groundzero ชุดใหญ่ครับ เดี๋ยวมาทดสอบเสียงกันเลยครับ กับระบบเสียงแบบ Bluetooth Hi-Res Audio ครับ เป็นผ่าน Tidal Master ครับ อ้อ มิติเสียงกังวานใสครับ
Heaven,
อ้อ ชัดจริงๆ ครับ
I'm in heaven, and my heart beats so that I can hardly speak.
สุดยอดลำโพงเสียงใสของ Groundzero ครับ ในรุ่น Plutonium ครับ
And I seem to find the happiness I see when we're out together, dancing cheek to cheek.
ติดตั้งเข้า ช่องเดิมเป็นที่เรียบร้อยครับ ใสประกายครับ โอ้
Heaven,
ชัดจริงๆครับ
I'm in heaven, and the cares that lie around me through the week
คันนี้ใช้คอมในการปรับจูนเสียง ครับ ผ่าน processor ของ Groundzero ครับ
seem to vanish like
ในรุ่นสี่ แปดเอ็กซ์
a gambler's lucky streak.
ครับ ตัวปรับแต่งเสียงครับ นักร้องลอย เด่นตรงกลางเลยครับ
When we're out together, dancing cheek to cheek. Oh, I love to climb a mountain
โอ้ สุดๆไปเลยครับ
and to reach the highest peak, but it doesn't thrill me half as much as dancing cheek to cheek. Oh, I love to go out fishing in a river
จัดเต็มชุดใหญ่ครับชุดนี้ครับ
or a creek, but I don't enjoy it half as much as dancing cheek to cheek.
โอเคครับ เดี๋ยวไปชมแนวอื่นครับ สักครู่เดียว
Dance with me.
ครับ มาชม YouTube กันบ้างครับ คันนี้ก็ได้ใส่เป็นหน้าจอ สิบ นิ้วตรงรุ่นระบบ Android ครับ Octa-Core RAM สี่ ครับ
I know your eyes in the morning sun.
โอ้โห ใสกังวานครับ
I feel you touching me in the pouring rain. And the moment that you wandered far
ดังเบาจากพวงมาลัยได้เลยครับ
from me, I wanna feel you in my arms again. Then you come to me on a summer breeze, give me warmth
หน้าจอ สิบ นิ้วตรงรุ่นระบบ Android สำหรับ Alphard ครับ
in your love, then you softly leave, and it's me you need to show.
มีสายสวนเข้าลูกคอนโซลครับ
How deep is your love? Is your love? How deep is your love?
โอ้ เสียงดี จริงๆครับชุดนี้ครับ
I really need to learn, 'cause we're living in a world Fools breaking us down when they all
Groundzero Plutonium ครับ ลำโพงรุ่นงานแข่งขันครับ
To you and me. I believe in you. You know the
ชัดจริงๆครับ
my very soul. You're the light in my deepest, darkest
ที่สุดของคุณภาพเสียงครับชุดนี้ครับ
Savior when I fall. And you may not think that I care for you when you know down inside that I really do. And it's me you need to show. How deep is your love?
โอเคครับ และนอกจากนี้นะครับ ท่านยังสามารถฟังเพลงแบบออนไลน์ได้ครับ เราไปยังจุกมิวสิกครับ เป็นการฟังเพลงแบบออนไลน์ครับ จุกมิวสิกครับ ฟังเนื้อเพลงไทยเพลงสากลครับ ที่สำคัญฟังฟรีครับ ระหว่างที่ท่านฟังเพลงออนไลน์ครับ ยังสามารถไปใช้งานอย่าง Google Map ได้เลยครับ แผนที่นำทางครับ ท่องเที่ยวทั่วไทยไม่มีหลงครับ สะดวกครับ แล้วเดี๋ยวเราไปชมตอนหลังกันบ้างครับ สักครู่เดียว ครับในส่วนของตอนหลังครับ เราก็ทำเป็นจอสิบนิ้ว Android ฝังไว้ตรงคอนโซลกลางครับ งานเนียบนิ่งเลยครับ ดูได้สามจอหน้าหลังครับ YouTube ครับ ภาพคมชัดสีสดใสครับ ออกสามจอเลยครับ จอหน้าครับ และจอเพดานครับ โง่หอ ก็คือมันอยู่โรงหนังครับ เพลิดเพลินทุกการเดินทางครับ โอเคครับท่านที่สนใจงานติดตั้งสุดยอดแบบนี้ครับ ติดต่อมาที่ผมวิลลี่ครับที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก เก้า ห้า หก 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 ห้า เก้า วันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ